สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว แจงแล้ว นิกกี้ ณฉัตรไขข้อสงสัย ปมเสื้อแบรนด์เนม ทิดไพรวัลย์ นักแสดงดังนิกกี้ ณฉัตรได้โพสต์ภาพ status เฟซบุ๊กของทิดไพรวัลย์ที่แชร์ข่าวส่องราคาเสื้อแบรนด์เนมกับนาฬิกาของทิดไพรวัลย์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับลงระบุข้อความด้วยว่าเสื้อดังแล้วเว้ย แต่เสื้อน้องไพรวัลย์ตัวแรกพร้อมลายเซ็นอยู่ที่ผมนะตอนนี้ อีอีคลิป on แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับทิดไพรวัลย์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าต้อนรับเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์ ขณะที่ทิดไพรวัลย์ก็ได้โพสต์ภาพเดียวกับนิกกี้แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นว่านี่คือที่มาของเสื้อนะควายสตวงท่ามกลางเพื่อนดาราและแฟนคลับของทั้งคู่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคับคั่ง อาทิ คนเราก็ด่าเขาทำไมก่อน ไม่รู้ที่มาที่ไป บางคอมเมนต์บอกว่าถอดสบงและส่งพลัง บางคอมเมนต์บอกว่าคลิปสนุกมากๆเลยค่ะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งวันนี้นิกกี้ก็ได้ปล่อยคลิปที่ชื่อว่านิกกี้แซวทิดไพรวัลย์จนเกือบโดนกระทืบ ช็อกมหาสมปองประกาศลาสิกขาบทครั้งแรกกลางรายการ ลงช่อง YouTube ของตัวเองเป็นวันแรก ซึ่งเนื้อหาช่วงท้ายคลิปได้มีการถอดเสื้อแลกกันด้วยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนอยากดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ และสำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ komchadluek อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ